สวัสดีครับ มื้อนี้ กะสิได้มานะครับ หา ใส่กับหนูนะครับ กับน้ำยา ซุปเปอร์จ๊วดนะครับ สูตรใหม่นะครับ หัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อดักหนูนะครับ วันนี้ก็มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งฮอยหนูนะครับ เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งดู ป๊าด เดี๋ยวสิลองใส่ทางกลางไฮ่นาเบิ่งนะครับ ลองใส่ป่านี่เบิ่งนะครับ วันนี้เหยื่อข้าวโพดนะครับ กับน้ำยาไอ้ หัวเชื้อล่อหนูนะครับ ดักหนูนะครับ ซุปเปอร์จ๊วดนะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งนะครับ จะเป็นใส่เหยื่อข้าวโพดนะครับ กับน้ำยาซุปเปอร์จ๊วดนะครับ สูตรสีม่วงนะครับ ฉีดไปแล้วครับ นี่เป็นหลังที่สองนะครับ ฉีดเข้าไปครับน้ำยาครับ เดี๋ยวมาติดตามมา เดี๋ยวจะใส่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ 12 หลังนะครับ ฉีดซุปเปอร์จ๊วดเข้าไปนะครับ นะ ฉีดเข้าไปแล้วครับ ทั้งหมด 12 หลังครับ มื้ออื่นมาติดตามกันนะครับเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ กับน้ำยาซุปเปอร์จ๊วดที่ใส่นะ ไปกู้มานะครับ จักหลังแล้วลูก แปดแล้วเนาะ
แปดแล้ว
ครับ เหยื่อข้าวโพดกับน้ำยาซุปเปอร์จ๊วดนะครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง สมหวังครับ โอ้ โตกะ พอดีอยู่ดอกนะครับ เดี๋ยวกันเด้อ สงสัยที่เหลือแต่หนูหน่อยครับ จังซี่ต้องเข้าไปอัน ใน ป่าเลิกๆจักหน่อยนะครับ เต็มข้อนะครับ เต็มหัวนะครับ หัวตอมนะครับ เต็มหัวนะครับ หนึ่งแต้มนะครับ จัดไป ไปมื้อนี้กลับมาครับ ลูกไส้ นะครับ สองคนนะครับ ข้าวโพดออก ดึงฟังผิด ดึงออก ดึงข้าวโพดออก ระวังมดกัด เออ อ่ะ เก็บขึ้นมานะครับ ผมมาเบิ่งหลังที่ 10 นะครับ เอา ใส่เนาะ อู้ อยู่ข้างใน อยู่ข้างใน ปาด โอ้ ตัวใส่ซ้ำกันพอดีเลยตัวนี้ ใส่ซ้ำกัน ใส่ซ้ำกัน ซ้ำกัน ซ้ำกัน โอ้ ได้การ ได้การครับ น้ำยาซุปเปอร์จ๊วดมาอีกแล้วครับ ตัวที่สองนะครับ โอ้ ได้การ ได้การ สองตัวนะครับ ถือไว้ลูก ถือไว้ ไปเบิ่งหลังที่ 11 หลังที่ 11 เป็นจังไดเนาะ โอ้ บ่ลั่นนะครับ พี่น้อง แต่เบิ่งฮูมันก่อนเด้อ เพีย ฮูมันน่ะ บ่ธรรมดานะครับ มีฮอดกระต่ายนะครับนี่ โฮงกระต่ายหลายนะครับนี่ ไป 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 เฮา